วันนี้พามาชม รถดั้มหกล้อนะครับ Isuzu เอ็น พี อาร์ นะครับ สวยๆ สภาพพร้อมๆเลยครับ สภาพพร้อมๆเลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ บี จี หนึ่ง นะครับ สี่ บี จี หนึ่ง เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกจิฟฟี่ มอไลพาวเวอร์นะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านรอบคันนิดนึงนะครับ นี่ครับ สภาพพร้อมๆเลยครับ สภาพพร้อมๆเลยครับ เสนอขายในราคา สามแสนสองหมื่น นะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ เอฟหน้า เอฟหลังนะครับ สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปด นะครับ สภาพพร้อมๆเลยครับ Isuzu เอ็น พี อาร์ นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะครับ วางเครื่อง อ่า วางเครื่องใหม่นะครับ ลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะฮะ จิ๊ฟฟี่พาวเวอร์ นะครับผม สนใจทักมาได้นะครับ